CCARCPodcast
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟังกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะคะ จากผลงานน้องๆนักศึกษาจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรมาฝากกันค่ะ ซึ่งเป็นน้องๆนักศึกษาจากทีม WOLFFIA CMU ค่ะ จะได้มีการนำเสนอไอเดียนะเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ WOLFFIA High Protein Freeze Dried Matcha Ice Cream นะคะ ซึ่งในการนำเสนอครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติมาด้วยนะคะ ซึ่งผลงานนี้คืออะไรมีความพิเศษอย่างไรนะคะ รวมถึงได้รับรางวัลอะไรมานะคะ วันนี้ค่ะ ได้รับเกียรติจาก สาม ท่านนะคะ มาร่วมรายการค่ะ ท่านแรกนะคะ อาจารย์เต็มนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปวาลีชมพูรัตน์ ทิติธนเกียรติค่ะ ซึ่งอาจารย์ท่านก็เป็นหัวหน้าสาขาวิชาเทคโนโลยีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และเป็นที่ปรึกษาของน้องๆด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงยังเป็นผู้ช่วยคณบดี คณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ และเจ้าของผลงานในวันนี้นะคะ สองคนค่ะมาร่วมรายการ คนแรกนะคะ นางสาวสุนิสาเจือมิ่ง นักศึกษาจากสาขาวิชาเทคโนโลยีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และอีกหนึ่งคนนะคะ น้องแนนซี่ค่ะ Nang Hom Non นักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารภาค Inter จากคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะได้มาเล่าให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากจะเรียนถามอาจารย์เต็มก่อนนะคะ ว่าที่มาที่ไปของการนำเสนอไอเดียครั้งเนี่ยค่ะ เป็นยังไงรวมถึงที่คณะเนี่ยได้มีการส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นี้ยังไงบ้างค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานมากนะคะที่ได้เชิญสาขาวิชาแล้วก็เชิญน้องๆมานะคะในวันนี้ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเล่าเรื่องแนวคิดไอเดียต่างๆเนาะอันนี้ก็มาจากการที่ทาง
ค่ะ
ProVeg ค่ะได้ทำการประกวดค่ะก็เขามีการประกวดมาทุกๆปีเนาะซึ่งทางสาขาวิชาเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจในการประกวดเหล่านี้นะคะที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ Food Innovation หรือว่าอาหารเพื่ออนาคตอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งสาขาวิชาเราค่ะก็เป็นสาขาที่เน้นเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารซึ่งก็จะแตกต่างกับ Food Science ตรงที่ว่านักศึกษาเนี่ยจะได้เรียนรู้ครบกระบวนการค่ะในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์จนไปถึงการที่จะเอาผลิตภัณฑ์ไปขายสู่มือผู้บริโภคเนาะน้องๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเรื่องของ
อืม ค่ะ
consumer science เรื่องของการศึกษา behavior ของผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะเรื่องตั้งแต่แบบแนวคิดว่าทำไมถึงได้ตัว product นี้ออกมา มีการสัมภาษณ์ผู้บริโภคต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ จนถึงกระบวนการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หลังจากที่ได้แนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์มาแล้วนะคะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยน้องก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดเตรียม business การดำเนินงานธุรกิจต่างๆด้วยนะคะ ก็
อืม
ก็คือจะไม่ได้เน้นเฉพาะทางด้าน science เนาะ ก็จะเน้นทางด้านผู้บริโภคลงถึงทางด้านธุรกิจ
อืม
แนวคิดทางด้านการตลาดต่างๆ
ก็เรียกว่าเหมือนจะครบวงจรเลยทีเดียวนะคะ ที่ได้มีการผลักดันให้น้องๆเนี่ยได้เริ่มต้นคิดตั้งแต่จุดประกาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจนถึงการส่งมอบให้ผู้บริโภคเลย
ใช่ค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นเนาะ
อืม
ก็เป็นความแตกต่างของสาขาเรากับทาง
ค่ะ
Food Science ค่ะ แต่ก็จะมี
อืม
จุดเชื่อมโยงกันอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็
นี่ก็เป็นหนึ่งสาขาหรือว่าหนึ่งหลักสูตรที่ได้มีการเปิดเรียนเปิดสอนพัฒนาน้องๆอยู่ที่คณะอุตสาหกรรมเกษตร
ใช่ค่ะแล้วก็โชคดีที่มีหลักสูตรหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นของ Food Inter นะคะ ก็เน้นทางด้านการศึกษา Food Science เหมือนกัน แต่ว่าก็จะเป็นภาคอินเตอร์ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ก็มองว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะจับมือกันร่วมกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการประกวดในระดับนานาชาตินะคะ
อา
ก็จะได้มาช่วยกันทั้งทางด้านภาษาอังกฤษทางด้านไอเดียของ Product เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ซึ่ง
ค่ะ
น้องแนนซี่ก็อยู่ในภาคอินเตอร์นี้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มาร่วมรายการนะคะ ทั้งสองคนเลยทีเดียว
ใช่
ทีนี้มาถามถึงเรื่องของจุดเริ่มต้นแนวคิดกันบ้างค่ะ ว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงได้มีการเลือกที่จะทำตัวผลิตภัณฑ์ WOLFFIA High Protein Freeze Dried Matcha Ice Cream นี้กันคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสักนิดนึงว่า
<laughs> ชื่อค่อนข้างยาว
เอ๊ะ คืออะไร แล้วก็รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงคะ
ก็คือแนวคิดในการประกวดของ ProVeg เนี่ยนะคะ เขาก็จะเน้นสำหรับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารพวก plant based protein พวกนวัตกรรมอาหารจากพืชนะคะหลักๆเลย
อืม
ในตัวนี้น้องๆเองนะคะ ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของไข่ผำเนาะซึ่งก็เป็นวัตถุดิบที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่ในปัจจุบัน
อา เขาเรียกว่าเป็น บางคนเรียกว่าอาหารแห่งโลกอนาคตเลยทีเดียว <chuckles>
ใช่ใช่ค่ะ พวกอาหารสำหรับ
ค่ะ
space อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทางด้านอวกาศอะไรอย่างงี้เนาะ
อืมที่มีความเป็นโปรตีนดีที่สูงมาก
ใช่ค่ะ ก็คือมีทั้งปริมาณสูงนะคะ
อืม
สำหรับโปรตีนเนาะ มีโปรตีนปริมาณสูง
ค่ะ
แล้วก็เป็นโปรตีนที่คุณภาพดีด้วยค่ะ ก็คือมีกรด amino acid ที่จำเป็นต่อร่างกายครบถ้วนเพราะว่าพืชบางประเภทเนี่ยก็จะมีกรด
ค่ะ
amino acid ที่จำเป็นต่อร่างกายไม่ครบถ้วนค่ะ
อืม
มี มี มีน้อยชนิดที่จะมีครบถ้วนในตัวเดียวเนี่ยค่ะค่ะ
อืมค่ะ
ก็เล็งเห็นว่าตัวไข่ผำเนี่ยมีประโยชน์ใช่ไหมคะ ทั้งในแง่ของคุณภาพของโปรตีน ปริมาณโปรตีน แล้วก็เรื่องของความยั่งยืนด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นโปรตีนที่สามารถที่จะมีปริมาณเยอะ แล้วก็ไม่ได้ส่งผลต่อเรื่องของ carbon footprint เรื่องของ water footprint มากเท่ากับเนื้อสัตว์ทั่วไป
อื
อืมเวลาผลิตเนี่ยค่ะ
ม ค่ะแล้วก็เป็นสายธรรมชาติด้วยนะคะ
อืม ใช่ใช่ค่ะหลักๆ
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของจุดประกายแนวคิดกันไปแล้วนะคะ แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะเอาตัวไข่ผำเนี่ยนะคะ มาทำเป็นตัวผลิตภัณฑ์ Freeze Dry Ice Cream เนี่ยนะคะ
อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของจุดเด่นและก็ความแตกต่างของ Product เนาะนะคะเพราะว่าการที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นส่วนสำคัญเดี๋ยวจะขอให้น้องเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะว่า
อืม ค่ะ
จุดเด่นแล้วก็ความแตกต่างของไอศกรีมที่มีในปัจจุบันกับไอศกรีมที่น้องได้มีแนวคิดที่จะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงแล้วกันนะคะ
อืมค่ะ ลักษณะที่ได้เนี่ยค่ะ จากไอเดียที่เราได้แบบปิ๊งปังกันเนี่ยนะคะ ตัวเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือลักษณะของไอศกรีมก็จะเป็นลักษณะเป็นก้อนนะคะ มีความเบาแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเก็บรักษาได้นานไม่ต้องแช่เย็นก็ได้นะคะ ซึ่งตัวจุดเด่นของไอศกรีม freeze dry ของเราอย่างแรกก็คือเนื่องจากเราใช้ส่วนผสมของไข่ผำนะคะ ก็คือเราจะมีสารอาหารในด้านโปรตีนที่สูง สามารถเคลมได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีโปรตีนสูง ก็เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพด้วย แล้วก็ซึ่งในท้องตลาดทุกวันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์พวกไอศครีม plant-based เนี่ยก็จะตามมาด้วยพวกปริมาณน้ำตาลสูง หรือปริมาณไขมันที่สูงด้วย
อืม
ซึ่งของเราเนี่ยความหวานก็จะใช้เป็นสารให้ความหวานมาทดแทนปริมาณน้ำตาลค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพสำหรับคนที่รักสุขภาพอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ แล้วก็รวมถึงรูปแบบการกินค่ะ
อืม
ก็จะสะดวกมากขึ้น สามารถเก็บได้นาน สามารถพกพาออกไปกินก่อนออกกำลังกายหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ลักษณะก็จะคล้ายๆ เหมือนเวลาเรากินผลไม้ที่เป็น freeze dry พวกสตรอเบอรี่อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะกรอบๆหน่อย
กรอบๆเนาะ แล้วก็เบาๆ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือดีต่อสุขภาพไม่อ้วนด้วย
ใช่
ใช่โปรตีนสูง
<chuckles> โปรตีนสูงด้วยนะคะ
ด้วยค่ะ
อันนี้สำคัญเลยทีเดียว ทีนี้มาถึงตัวลักษณะกันไปแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องของความแตกต่างค่ะ ตรงนี้เราแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
ก็คือไอศกรีมของเราก็จะแตกต่างในเรื่องของเอ่อปริมาณโปรตีนที่สูงกว่าของคนอื่นๆ แล้วก็รูปแบบการกินอะค่ะ เพราะว่าทำเป็นรูปแบบฟรีซได้ก็จะสามารถพกพาออกไปได้ง่าย ไม่ต้องแช่ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา แต่ก็จะเป็นไอศกรีมที่ freeze dry มาแล้ว ก็เป็นไอศกรีมพร้อมทาน
ใช่
แต่ว่าจะไม่ได้มีลักษณะแบบมีความเย็นหรือละลายอะไรแบบนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเหมือน snack ไว้กินระหว่าง
อา ค่ะ
ระหว่างวัน
ค่ะ แล้วก็เรื่องของกลุ่มเป้าหมายกันบ้างค่ะ อันนี้ถ้าพูดถึงไอศกรีมส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงวัยผู้ใหญ่เนาะเป็นหลัก สำหรับตัวที่เราได้มีไอเดียตรงนี้ค่ะ กลุ่มเป้าหมายเป็นใครบ้างคะ
ก็สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะคะ เนื่องจาก product ตัวนี้มันมีโปรตีนสูง ก็จะเหมาะกับคนที่ออกกำลังกายที่จะสร้างกล้ามเนื้อ ก็มีแบบคนที่คุมน้ำหนักอยู่ หรือว่าคนที่แบบเป็นโรคเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนที่พี่บอกคือผู้สูงอายุที่สามารถทานได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ใช่
อ๋อ สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานก็สามารถที่จะทานเป็นขนม
ใช่
ได้เช่นกันเพราะว่าเรื่อง
เพราะว่า product ของเราไม่มีน้ำตาล
อ๋อ แต่ว่าใช้พวกสารให้ความหวาน
ใช่ค่ะ
แทนใช่ไหมคะ
ใช่สารทดแทนความหวาน
ค่ะ อา ตัวนี้ก็คือเป็นเรื่องของผู้ที่เป็นเบาหวานก็สามารถทานได้เช่นกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เรื่องของกระบวนการในการทำตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันสักนิดนึงค่ะ ที่เราได้มีการนำเสนอไอเดียเนี่ย มีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ หลักๆเลยก็จะเน้นในเรื่องของ Freeze Dry เนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นเทคโนโลยีที่เราเอามาใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็กระบวนการก็จะคล้ายไอศครีมทั่วไปเลย เพราะว่าแน่นอนว่าเวลาเราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมา เราไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงกระบวนการสายการผลิตเยอะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นส่งผลถึงผู้ประกอบการใช่ไหมคะ ที่จะนำเอาเทคโนโลยีไปใช้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็แตกต่างกันเพียงแค่ในส่วนของกระบวนการ freeze dry เฉยๆ ที่เหลือก็จะเหมือนไอศครีมทั่วไปเลยค่ะเอาเป็นอย่างนี้ละกันสั้นๆ
อืม ค่ะ แสดงว่าเราจะต้องมีการเริ่มผลิตเป็นตัวไอศกรีมขึ้นมาก่อน
เป็นการผสมส่วนผสมไอศครีม
อ่า
ทั่วไปแบบส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นครีมหรือว่า
เหมือนไอศกรีมปกติเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าในระหว่างสายการผลิตอะค่ะ ก็จะผ่านเครื่อง freeze dry นี้ออกมาอืม
อืม แล้วก็จนได้มาเป็นตัว อ่า เป็นเหมือนเป็นคิ้ว
คิวบ
นะคะ ดูเป็นเหมือนก้อนสี่เหลี่ยม
ใช่
ขนาดพอดีคำ
ใช่ค่ะเพื่อเป็น
แล้วก็เป็นฟรีซดรายพร้อมทาน
ใช่
อ่าเป็นแบบนี้ก็พกพาสะดวก
ค่ะก็จะรูปแบบของ snack ค่ะ
อืม ค่ะ สำหรับในเรื่องของกระบวนการไปแล้วนะคะ แล้วก็ทีนี้มาเรื่องของการมองไปในอนาคตสักนิดหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์ ตรงนี้ทราบว่าเรื่องของการต่อยอดในอนาคตถ้าหากว่ามีผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจสามารถจะติดต่อกลับมาทางคณะได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ จริงๆแล้วทางคณะของเรานะคะ ก็มีไอเดียหรือว่ามีการคิดวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์อาหารใหม่ๆ ที่เป็นโดยเฉพาะอาหารเพื่อสุขภาพ หรือว่าเป็น functional food ที่ได้วิเคราะห์เชิงลึกถึงเป็น clinical trial ถึงแบบผู้ป่วย หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารสำหรับ
อืม
กลุ่มเป้าหมายเฉพาะเนาะเนี่ยเราก็มี
ก็สามารถติดต่อคณะได้
ใช่ค่ะ สามารถติดต่อได้ เรามีผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่เป็น
อืม
prototype เยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะเข้ามาเป็นการขอรับคำปรึกษากับทางคณะก็ได้เช่นกันแบบนี้เหรอคะ
ค่ะ ได้ ใช่ค่ะ
อา
ใช่ หรือว่าถ้าหากว่าทางบริษัทเนี่ยมีไอเดียอยู่แล้ว แล้วอยากมาปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ แล้วก็อยากจะลองใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยคณะเราก็มีให้บริการเช่นกัน
อืม เพราะว่าที่คณะก็จะมีทั้งทีมอาจารย์นักวิจัยผู้เชี่ยวชาญอยู่หลากหลายทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีหน่วยงานที่เรียกว่าศูนย์ฟินด้วยนะคะศูนย์ที่ดูแลผู้ประกอบการโดยเฉพาะเลย
ค่ะ อืม นี่ครบวงจรอีกแล้ว <chuckles>
ค่ะที่ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ ทีนี้กลับมาถึงเรื่องรางวัลกันสักนิดนึงค่ะอาจารย์ อยากจะให้ช่วยเล่าถึงรางวัลนี้ค่ะว่าเป็นรางวัลที่เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของทั้งคณะเอง แล้วก็ทั้งน้องๆอาจารย์รวมถึงมหาวิทยาลัยด้วยเนี่ยนะคะ เพราะว่าทราบมาว่าเป็นการคว้ารางวัลจาก สี่ ร้อยห้าสิบ ทีมทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ ที่แข่งขันในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ตรงนี้
ใช่ค่ะ ก็เป็นรางวัลที่พวกเราภูมิใจกันมากนะคะ เพราะว่าเป็นในระดับนานาชาติด้วยเนาะแล้วก็ในการประกวดเนี่ยค่ะ
อืม
ก็มีบริษัทใหญ่ๆเข้ามาร่วมเยอะแยะเลยค่ะ เข้ามาร่วมให้ทั้งให้การอบรมให้ความรู้กับน้องๆ แล้วก็เป็นกรรมการเองด้วยในการตัดสินเนาะ อย่างเช่นบริษัท ซี พี Unilever หรือว่า Mars นะคะ ไทยยูเนียนนะคะ ก็เป็นบริษัทใหญ่ๆเนาะ ซึ่งเป็นบริษัทของประเทศไทยเราด้วยที่เข้าร่วมนะคะ หรือว่าบริษัทต่างประเทศด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ตอนประกวดเนี่ยก็น้องๆก็ได้ส่งไปพวกเราก็ลุ้นกันนะคะ หลังจากนั้นก็พอได้รับเข้ารอบประมาณ ยี่สิบ กว่าทีมค่ะ จาก สี่ร้อยห้าสิบ ทีมทั่วโลก ก็ทางเราก็ดีใจกันมาก
อืม
หลังจากนั้นก็มาลุ้นนำเสนอกันอีกทีนึงค่ะ ก็ได้รับรางวัลเป็นรางวัล Special Award มาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเน้นสาขาทางด้าน
อืม
Science for Spoon ค่ะ ก็จะเป็นออกแนวแบบเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาใช้ในการคิดวิเคราะห์ไอเดียนี้ออกมาเป็น Product เนาะค่ะ ก็เป็นที่น่าภูมิใจสำหรับคณะเรามากๆค่ะ
อืม ค่ะก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับทั้งอาจารย์เองแล้วก็ทั้งน้องๆด้วยนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งความสนุกสนานจากการเรียนการสอนรวมถึงเรื่องของการวิจัยดีๆแบบนี้ด้วยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสามคนนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
CCARCPodcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่